สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับคุณครูหนิงนะคะ ในสาระสังคมศึกษานะคะ ศาสนาและวัฒนธรรมวิชาสังคมเดี๋ยววันนี้นะคะ คุณครูหนิงจะมาเฉลยแบบฝึกหัดท้ายบทนะคะ ชุดที่1นะคะ ชุดที่1เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ในแบบทดสอบชุดที่1นี้นะคะ เราจะทบทวนกันในเรื่อง หน่วยที่1การปฏิบัติตนตามข้อตกลงระเบียบ กติการะเบียบ หน้าที่ในชีวิตประจำวัน หน่วยที่2มารยาทไทย หน่วยที่3การอยู่ร่วมกัน ในสังคมอย่างสันติสุข หน่วยที่4ความสัมพันธ์ของตนเองและครอบครัวในฐานะเป็นส่วนหนึ่งของชุมชน และหน่วยที่5บทบาทและอำนาจในการตัดสินใจในโรงเรียนและชุมชนค่ะ เด็กๆหยิบหนังสือแบบฝึกหัดวิชาสังคมและวัฒนธรรมเล่มนี้ขึ้นมาเลยนะคะ แล้วเปิดไปหน้าที่124ค่ะ ให้นักเรียนใช้ดินสอระบายลงในช่องรูปวงกลมหน้าคำตอบที่ถูกต้องให้เต็มวงเลยนะคะ ข้อที่1ในฐานะสมาชิกของครอบครัว นักเรียนควรปฏิบัติตนอย่างไร นะคะคำตอบก็คือช่วยเหลืองานในบ้านนะคะ ช่วยเหลืองานในบ้านที่นักเรียนพอที่จะทำได้เนาะ ข้อที่3การปฏิบัติตนในข้อใดเหมาะสม ข้อที่2ค่ะ เก็บสิ่งของให้เข้าที่ป้องกันการเกิดอุบัติเหตุภายในบ้านบางคนเล่นของเล่นแล้วก็ไม่เก็บใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นนักเรียนต้องเก็บให้เรียบร้อยนะคะ ข้อที่3ค่ะ นักเรียนควรปฏิบัติตนขณะอยู่ในห้องเรียนอย่างไร สิ่งที่นักเรียนควรปฏิบัติตนขณะอยู่ในห้องเรียนคือ ตั้งใจเรียนหนังสือค่ะ ข้อที่4การเข้าแถวซื้ออาหารในโรงอาหารมีประโยชน์อย่างไร การที่นักเรียนเข้าแถวซื้ออาหารในโรงอาหารนะคะ ก็จะเป็นการสร้างความมีระเบียบวินัยภายในโรงเรียนค่ะ ข้อที่5การปฏิบัติตนในที่สาธารณะข้อใดถูกต้อง การปฏิบัติตนในที่สาธารณะคำว่าในที่สาธารณะคือที่ที่เป็นส่วนรวมนะคะ ทุกคนสามารถใช้ร่วมกันได้ สิ่งที่นักเรียนควรทำก็คือ ทิ้งขยะลงในถังขยะที่จัดเตรียมไว้นะคะ เช่นตามสวนสาธารณะ หรือสนามเด็กเล่นก็จะมีถังขยะจัดเตรียมไว้ให้นะคะ ข้อที่6ค่ะ การปฏิบัติตนตามกฎระเบียบของครอบครัวและโรงเรียนจะเกิดผลตามข้อใด ข้อที่3ค่ะ เกิดความมีระเบียบนะคะ ถ้าทุกคนปฏิบัติตามกฎระเบียบที่ตั้งเอาไว้นะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างก็จะเกิดความมีระเบียบขึ้น ข้อที่ 7 ค่ะ ข้อใดคือมารยาทในการทักทายแบบไทย การทักทายแบบไทยนะคะก็คือการพนมมือไหว้ การจับมือและการโบกมือไม่ใช่การทักทายแบบไทยนะคะ แต่ว่าคนไทยเนี่ยก็เอามาประยุกต์ดัดแปลงใช้ กันภายในประเทศนะคะ ข้อที่ 8 ค่ะ การปฏิบัติตนข้อใดแสดงถึงความมีมารยาทในการพูด นั่นก็คือใช้คำแทนตนเองว่าหนูหรือผมเมื่อพูดกับคุณครูค่ะ ข้อที่ 9 เหตุการณ์ใดที่นักเรียนควรทำความเคารพโดยการก้มศีรษะ เหตุการณ์ใดที่นักเรียนควรทำความเคารพโดยการก้มศีรษะก็คือเมื่อฟังเพลงสรรเสริญพระบารมีจบนักเรียนก็ก้มศีรษะทำความเคารพ1ครั้งนะคะ ข้อที่ 10 มารยาทในการพูดข้อใดเหมาะสมที่สุดค่ะ ข้อที่เหมาะสมที่สุดก็คือกล่าวคำว่าขอโทษค่ะเมื่อเดินชนผู้ใหญ่ แล้วข้อที่ 1ล่ะกล่าวคำว่าสวัสดีเหมาะสมไหมไม่เหมาะนะคะ กล่าวคำว่าสวัสดีต้องมีครับหรือมีค่ะด้วยนะ กล่าวคำว่าขอบใจจ้ะอันนี้ก็ไม่เหมาะสมนะคะ เวลาพูดกับผู้ใหญ่ ข้อที่ 11 การนั่งเก้าอี้แบบใดเป็นการนั่งเก้าอี้ที่สุภาพเรียบร้อย ก็คือนั่งตัวตรงมือวางบนหน้าขานะคะ ไม่ควรนั่งเชิดหน้าก็ไม่เหมาะสมหรือมือกอดอกก็ไม่เหมาะสมนะคะ ข้อที่ 12 ข้อใดเป็นมารยาทในการแต่งกายที่เหมาะสม มารยาทในการแต่งกายที่เหมาะสมก็คือ ควรแต่งกายด้วยชุดสุภาพเมื่อไปทำบุญที่วัดนะคะ ไม่ควรนุ่งกางเกงขาสั้นหรือเสื้อแขนกุดไปหรือเสื้อหรือชุดที่บางจนเกินไปนะคะ ข้อที่ 13 ข้อใดแสดงถึงการยอมรับความคิดเห็นของผู้อื่นค่ะ นั่นก็คือข้อที่ 1 นั่นเองการให้โอกาสผู้อื่นได้แสดงความคิดเห็นบ้างนะคะ เวลาอยู่ในที่ประชุมนะคะ ควรที่จะถามความคิดเห็นของคนในกลุ่มหรือคนในที่ประชุมด้วย ข้อที่ 14 ค่ะ เมื่อเพื่อนสอบได้ที่ 1 นักเรียนควรปฏิบัติตนอย่างไร นั่นก็คือแสดงความยินดีกับเพื่อนนั่นเองค่ะ เมื่อเพื่อนได้รับรางวัลนะคะ หรือได้เพื่อนได้ สอบได้ที่ 1 หรือแข่งกีฬาชนะ สิ่งที่นักเรียนควรทำคือการแสดงความยินดีกับเพื่อนนะคะ ข้อที่ 15 ข้อใดเป็นการปฏิบัติตนอย่างเหมาะสมที่สุดนะคะ คือเคารพความเชื่อของผู้อื่น ไม่ควรไปดูถูกหรือไปว่าผู้อื่นนะคะ ข้อที่ 16 ค่ะ ข้อใดแสดงถึงการมีสิทธิ์ของบุคคล ข้อใดแสดงถึงการมีสิทธิ์ของบุคคล นั่นก็คือการเข้ารับรักษา เข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลทุกคนต้องได้รับสิทธิ์นี้เหมือนกันทุกคนและเสมอภาคกันทุกคนค่ะ ข้อที่ 17 ข้อใดเป็นการใช้สิทธิและเสรีภาพในการแสดงความคิดเห็นได้อย่างเหมาะสม สิ่งที่ทำได้อย่างเหมาะสมนั่นก็คือ เสนอแนวความคิดต่อที่ประชุมอย่างมีเหตุผลไม่ควรใช้อารมณ์หรือเหตุผลส่วนตัวนะคะ ข้อที่ 18 นักเรียนมีหลักการอยู่ร่วมกันในสังคมอย่างสันติสุขได้อย่างไร หลักการที่จะทำให้เราอยู่ร่วมกันในสังคมได้อย่างสันติสุขก็คือ ยอมรับความแตกต่างและเคารพในสิทธิและเสรีภาพของกันและกันนะคะ ข้อที่ 19 การปฏิบัติตนในข้อใดเป็นการปฏิบัติตนเป็นการปฏิบัติตามกฎจราจรค่ะ นั่นก็คือการสวมหมวกนิรภัยนั่นเองนะคะ ถ้าเราขับรถมอเตอร์ไซค์เราก็ควรที่จะสวมหมวกนิรภัย ถ้าขับรถยนต์ก็คาดเข็มขัดนิรภัยให้เรียบร้อยนะคะ ข้อที่ 20 การปฏิบัติตนตามขนบธรรมเนียมประเพณีและวัฒนธรรมของชุมชนมีประโยชน์อย่างไร มีประโยชน์ก็คือช่วยสืบทอดเอกลักษณ์อันดีงามนะคะ เพราะฉะนั้นในแต่ละชุมชนเนี่ยก็จะมีการจัดประเพณีหรือกิจกรรมต่างๆเนาะตาม ว่าในชุมชนนั้นมีประเพณีอะไรบางประเพณีบางอย่างก็มีแค่เฉพาะบางพื้นที่เท่านั้นนะคะ ข้อ 21 ค่ะ นักเรียนสามารถช่วยเหลือกิจกรรมของชุมชนได้อย่างไร สิ่งที่นักเรียนสามารถช่วยทำได้ก็คือบริจาคสิ่งของเพื่อช่วยเหลือสมาชิกในชุมชนที่เดือดร้อนนะคะ อย่างเช่นคนในชุมชน เกิดไฟไหม้บ้าน เหตุการณ์ไฟไหม้บ้านอย่างเงี้ย เราพอที่จะช่วยอะไรได้เราก็ช่วยไป เช่นช่วยเรื่องอาหารนะคะ ช่วยเรื่องเสื้อผ้าหรือของใช้อื่นๆนะคะ ข้อที่ 22 ในฐานะที่นักเรียนเป็นสมาชิกในชุมชน นักเรียนควรปฏิบัติอย่างไร ในฐานะที่นักเรียนเป็นสมาชิกในชุมชนนะคะ สิ่งที่นักเรียนทำได้ก็คือเข้าร่วมกิจกรรมของชุมชน เหมือนที่ครูบอกไปแล้วว่าในแต่ละชุมชนก็จะมีกิจกรรมนะคะ นักเรียนก็สามารถเข้าไปร่วมกิจกรรมได้ ข้อที่ 23 การปฏิบัติตนเป็นสมาชิกของชุมชนข้อใดถูกต้องที่สุด สิ่งที่ถูกต้องที่สุดก็คือปฏิบัติตามกฎระเบียบของชุมชน ถ้าทุกคนปฏิบัติตามกฎระเบียบได้นะคะ ทุกคนก็จะสามารถอยู่ร่วมกันได้อย่างสันติสุขนะคะ ข้อที่ 24 ข้อใดปฏิบัติตนไม่ถูกต้อง สิ่งที่ทำไม่ถูกต้องก็คือนำเก้าอี้จากสนามเด็กเล่นมาไว้ที่บ้าน ไม่ได้นะคะ เก้าอี้จากสนามเด็กเล่นเป็นเก้าอี้ที่เขาเอาไว้ใช้ส่วนรวมเนาะ นักเรียนไม่มีสิทธิ์ที่จะนำกลับมาไว้ที่บ้าน ข้อที่ 25 ค่ะ ผู้นำที่ดีควรมีลักษณะอย่างไรจึงจะเหมาะสมที่สุด ลักษณะที่ดีของผู้นำชุมชนก็คือทำประโยชน์เพื่อส่วนรวมค่ะ ข้อที่25 26 ข้อที่26 ข้อใด เป็นบทบาทหน้าที่หลักของผู้อำนวยการโรงเรียน หน้าที่หลักของผู้อำนวยการโรงเรียนก็คือการบริหารโรงเรียนนะคะคือหน้าที่ของผู้อำนวยการ ข้อที่27ค่ะบุคคลใดเป็นผู้มีบทบาทหน้าที่ในการดูแลความเป็นระเบียบเรียบร้อยในตำบลค่ะถ้าตำบลเนี่ยมันจะไล่มาจากหมู่บ้านแล้วก็มาเป็นตำบลนะคะตำบลก็คือกำนันค่ะ ข้อที่28ข้อใดสรุปบทบาทหน้าที่ของผู้ใหญ่บ้านได้ถูกต้อง บทบาทหน้าที่ของผู้ใหญ่บ้านก็คือดูแลรักษาความสงบเรียบร้อยในหมู่บ้านนะคะอันนี้คือบทบาทหน้าที่ของผู้ใหญ่บ้านนะ ต่อไปข้อที่29บุคคลใดมีหน้าที่ดูแลเมื่อเกิดโรคระบาด เมื่อเกิดโรคระบาดหรือเชื้อโรคต้องไปหาแพทย์ประจำตำบลค่ะหรือคุณหมอนั่นเอง ข้อที่30ค่ะผู้นำทางศาสนามีความสำคัญอย่างไร ความสำคัญของผู้นำทางศาสนาก็คือเป็นผู้อบรมขัดเกลาจิตใจสมาชิกให้เป็นคนดี นะคะอันนี้คือ ความสำคัญของผู้นำทางศาสนานะคะ วันนี้คุณครูหนิงก็เฉลยชุดที่1นะคะเป็นจำนวนข้อทั้งหมด30ข้อเรียบร้อยแล้วเด็กๆข้อไหนหนูยังไม่ได้ทำหรือใครยังไม่ได้ทำหรือทำไปแล้วหนูก็กลับมาดูได้ใหม่นะคะใครยังไม่ได้ทำเดี๋ยววันนี้จะการทำให้เรียบร้อยใครทำเสร็จแล้วก็เช็คของตัวเองไปเลยนะคะจะได้เอาไว้อ่านก่อนสอบได้สำหรับวันนี้คุณหนิงขอจบการสอนเพียงเท่านี้นะคะพบกันใหม่ครั้งหน้าสวัสดีค่ะ